กดไลค์กดแชร์กดใจให้เวลาด้วยนะคะดูดีดูดีแค่ดี
มาเลย <laughs> อันนี้ขี่คันสีดำมานะเอ้ยมาแล้วเหรอคะมาแล้วเหรอคะเอ้ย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 ไปตรงนู้นพ่อตั้งกลัวอยู่ไปแล้ว ฝนหยุดแล้วเป็นใจ มาซ้อมต่อเอาไปอีกรอบแล้วค่ะคุณ <laughs> ดูเขานอนหมอบไปเลยนะฮะ <laughs> ไปไหนแล้วนะอ๋อวนกลับ <laughs> โอ้โห
เราวนมาเองค่ะ
ค่ะ วอร์มอัพก่อน ล้างแขนก่อน ดื้ออีกแล้วดื้ออีกแล้ว ความดื้อที่หนึ่ง เหรอ ยังไม่เห็นเลย
เหยียบขาเร็วนะ เร็วเหยียบขา เอาเหยียบขามือจับ นับ
ใช่วันนี้นะฝนดันจะลงเม็ดก่อนตอนแรกออกไปถึงสวนสาธารณะกันแล้วจะไปหัด ซ้อม balance bike เหมือนเดิมปรากฏฝนลงเม็ดขี่กลับมาแทบไม่ทันพ่อลูก ก็เลยเอามาทำกิจกรรมในบ้านก่อนนะคะก็คือให้เลี้ยงแก้วสแต็กใช่ไหม ปกติมันจะต้องเล่นแบบตึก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 ใช่ไหม <laughs> อันนี้มิลาเล่นตั้งแต่ baby เอามาเรียงเรียงเรียงกัน พอเรียงสูงขึ้นไปเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณมิลาเขาจะทำยังไงคะ
ชนจักรยาน
ขี่จักรยานมาชนให้ล้มนะ เดี๋ยว จะดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะอย่างนี้ก็จะสร้างกำแพงปราสาทขึ้นมากันแล้วนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ไหนสูงถึงไหนแล้วคะคุณมิลา
สูงแค่กับคุณมิลาแล้วค่ะ
โอ้สูงกว่าคุณมิลาแล้วเอาชิดๆกันสิคะคุณอ่ะ ไหน ว้าย โหยสูงกว่ามิลาแล้วเนี่ย
เอามา ขอเดี๋ยวไม่เราค่อยวางข้างบนสุดโอเคไหม
โอเค
กี่ชั้นเนี่ยนับสิ
ฉัน
ไหลละสอง
ไหนวางยังไงข้างบนสุดวางไง โอเคถ้าตัวเองวางไม่ดีมันจะพังหมดเลยนะโอเคไหมวางดีนะเบาๆนะ
เอ้
ไปเอาจักรยานมา ไปไปจักรยานมา
ยไป เอาจักรยานมาแล้ว บ้านรกด้วยของเล่นคุณมิลาทั้งนั้นเลยนะคะเอาจักรยานเบบีมาชนแล้ว โอ้ อ้าวอ้าวอ้าว ไปทำอีกเอาจักรยานไปเก็บก่อน สนุกค่ะแค่นี้ก็สนุกได้สำหรับเด็กนะคะ กิจกรรมยามฝนลงเม็ดในบ้าน <laughs> โอเค อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะบายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
เรียกเทศจะไปให้คุณกินขึ้น กิน
อะไร
ลา
พูด
บายบาย
ไม่เคยรู้เรื่องเลยเด็กคนนี้
สวัสดีค่ะบาบุญพุทธกันใหม่นะคะ
เออ คุณเวลาพูดอะพูดชัดๆนะอย่าลืมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยใจบอย
โอ้ย
โอเค ไปค่ะต่อได้ค่ะ
สวัสดีวันนี้มิลาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะกดตัดตับเคและกดตาดิ่งให้มิลาด้วยนะคะนิ่งนิ่งดินบายบาย
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาปลุกพุทธใหม่นะคะ